Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā.
โพชฌงค์เจ็ดประการเหล่านี้คือ สติสัมโพชฌงค์ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ วิริยะสัมโพชฌงค์ ปีติสัมโพชฌงค์ ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ สมาธิสัมโพชฌงค์ อุเบกขาสัมโพชฌงค์ อันพระมุนีเจ้าผู้เห็นธรรมทั้งสิ้น ตรัสไว้ชอบแล้ว อันบุคคลมาเจริญ ทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความตรัสรู้ และเพื่อนิพพาน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ขอความสวัสดี จงมีแก่ท่านทุกเมื่อ ในสมัยหนึ่ง พระโลกนาถเจ้า ทอดพระเนตรเห็นพระโมคคัลลานะ และพระมหากัสสปะ ซึ่งเป็นไข้ถึงทุกขเวทนาแล้ว ทรงแสดงโพชฌงค์เจ็ดประการ ท่านทั้งสองก็เพลิดเพลินพระภาษิต หายจากโรคในขณะนั้น ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ขอความสวัสดี จงมีแก่ท่านทุกเมื่อ ครั้งหนึ่ง แม้พระธรรมราชา อันความประชวรเบียดเบียนแล้ว รับสั่งให้พระจุนทเถระ แสดงโพชฌงค์นั้นโดยเคารพ ก็ทรงบันเทิงพระหฤทัย หายจากความประชวรไปโดยฐานะ ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ขอความสวัสดี จงมีแก่ท่านทุกเมื่อ ก็อาพาธทั้งหลายนั้น ของพระผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ทั้งสาม หายแล้วไม่กลับเป็นอีก ดุจดังกิเลสถูกอริยมรรคกำจัดเสียแล้ว ถึงความไม่เกิดขึ้นอีกเป็นธรรมดา ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ขอความสวัสดี จงมีแก่ท่านทุกเมื่อ